สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ น้ำหมอกลงแฮงมื้อนี้ ลงแฮงอีกแล้ว เย็นจ่อยๆเลย สบายดีตอนเช้า เปียกเบิดแล้วหมอกลง ทั้งพื้นก็เปียกนี่ ย้อยปอกๆเลย สมุนเฝ้าเถียงก็ตื่นเช้ามาต้องไปออกกำลังกายพู้นแหละพู้น สามโตจุเพิ่นน่ะ เพิ่นเห็นบ่ อยู่ท่งนาพู้นแหล้ว สามโตไปหาเลาะแล่นแถวท่งนานั่นแหละ เดี๋ยวสักหน่อยช่างเพิ่นก็มาแล้ว หัวหน้าช่างเพิ่นมาไวอยู่เด้ แต่เก่า มานึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ลุกมานึ่งข้าวก่อน ช่างมาแล้วพี่น้องเอ้ย หัวหน้าเพิ่น นี่เตรียมเทแท่นคันได ปูนเหลือแล้วก็เลยเทไว้ เฮ็ดคันไดขึ้นเด้อพี่น้อง ตะกี้ว่าสิเฮ็ดตรง แต่ว่าเพิ่นถือว่าบ่เอาตรงนะ เอาทางข้าง ช่องที่เห็นอยู่พื้นประตูนะกะ ปูกะโลแล้ว แล้วกะสิตัดกะโลติดเด้อพี่น้องเอ้ย มีหลายคนว่า มี เพิ่นว่าอย่าไปจ่งไว้เด้อ ย้านอิหยังเข้า เพราะหั่นปูกะโล ปูกะโล แต่ก็ดีก็สิหาบกับนี่ สิตัดกระเบื้องมาติดนี่ ติดพี่น้องเอ้ย ช่างมันก็สิเข้ามาโบกข้างในบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิเดินไฟแบบว่า เพิ่นเอิ้นว่าหยัง อยู่ในฝาเด้ สายไฟฝังในฝาน่ะ ฝังอยู่ในนี่ แต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดซะพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันบ่ทัน <laughs> แล้วก็คิดได้ บ่ได้ฝังก็สิเอาแบบอันนั้นแหละ เอาสายเหลืองมาเดิน เอาอันท่อเหลืองมาเดิน แล้วก็เอาขอบสีขาวดึงลงมา นี่เป็นห้องนอนเฮาพี่น้องเอ้ย ปูเพิ่นก็บ่ได้ขัดหยังดอก แค่แบบว่า แล้วก็ปูกระเบื้องทับแล้ว บ่เห็นหยัง เพิ่นถามก็ว่าเบิดงบไปหลายปานใดแล้วว่าซั่น ยังบ่ทันไล่เฉลี่ยเลยตอนนี้นะ แต่ว่าหลักประมาณ 200,000 200,000 ต้นๆ พี่น้องเอ้ย ฮอยเทิน ฮอยเท้าดีโด ตั้งแต่ช่วงเทใหม่ๆ เพิ่นขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว แต่ซ่างเด้อดีโดเอ้ย นกเด้ มันไปคาบหยังมา มันสิเอาเข้า ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย คันอยู่ห้องนี่ตื่นมาไขเบิ่งตะเว็นเลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวหมากงิ้วแก่นี่ก็สิเอาออกแล้ว ต้นหมากงิ้ว ต้นกล้วยนี่เอาออกเบิดละ มันฮก มันบังหน้าบ้าน สิฮอดฤดูแมงแคงแล้วเด้อพี่น้อง แมงแคงข้อเด้ เพราะว่าต้นข้อเริ่มใบหล่นเบิดแล้ว เดี๋ยวก็มันป่งใบใหม่ก็มีแมงแคงแล้วบัดนี้ จะให้พ่อใหญ่อ้อยไปหามาขายให้ เพราะว่าไปหาเองบ่ได้พี่น้อง ขึ้นต้นไม้บ่ได้ ตะเว็นโปโลแล้วพี่น้อง กำลังสิมัดเหล็กขั้นคันได บันไดทางขึ้นพี่น้อง ไป เพิ่นเล่นผู้เดียวอยู่นี่แหละ อาโก้ยนี่น้อย เออ นี่น้อย <laughs> อะดุยดุย ยังใส่ถุงมือให้เพิ่นอยู่ ยามหนาวกลางคืนพี่น้อง กับเล็บยาวเลย บ่ทันตัดให้ อะกึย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  เออ ยิ้มให้ป้าลุงเบิ่งแหน่นะ เอ้ย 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 ใจ อะดุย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  หิวนมแล้วบ่จักนี่เหรอ อารมณ์บ่จอยเลย บ่ อารมณ์บ่จอยเลย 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 มีแต่อยากลุกมาเล่นกลางคืนเนาะพี่น้องเอ้ย เล่นมื้อคืนละเทื่อสองเทื่อ เอาเพิ่นขึ้นเพิ่นก็หายแล้วนี่ หันลงมาเพิ่นก็ยิ้มปุ้ยเลย เพิ่นจึงมาเล่น คือมักเล่นแท้ กลางเว็นนอนหลายบ่ บ่ เอ๊ะ เอ้ย กลางเว็นเฮานอนหลาย กลางเว็นก็บ่ค่อยได้นอนหลายปานใดเนอะ ให้มันฮ้อน จึ๊ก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  ใส่แพมเพิร์สผู้ใหญ่ใจดีฝากให้ได้ ลุ้นสวมเอา อะกึย อะกึย กึย เล่นอยู่นี่แหละเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย เฮ้ย มาหน่อย เด้อ สิติงอันนี้เด้อ หามเบิ่งเด้อ ดึงกระดึงกระดึง ดึงกระดึงกระดึง เออ อยู่เทิงคุณ อยู่เทิง อยู่เทิงหัว หมีมาแล้วนะ หมีมา หมีมาแล้ว จ้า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  เออ เฮ้ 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 เออ หำอยากกินนมเลยพี่น้อง <laughs> อยากกินนมได้ เอ๊ะ ผ่าได้ ผ่าห้องคอของเฮาเนี่ย ไปทางนั้นน่ะ เสียได้เด้นะ ตาห้องคอเขาเสียได้ เดี๋ยวเอานมให้ก่อน หืม นี่เพิ่นไปเข้าห้องน้ำ เพิ่นหิวนมตอนนี้ หิวนมแฮงบ่ หิวแฮงบ่นมนะ ยกมือกันหิวนมแฮง นี่เบิ่งป้าลุง กุยกุยกุย นมมาแล้ว นมมาแล้ว นี่ นี่ นมมาแล้วนี่ นะ หิวนมอย่างหนักหน่วงพี่น้องเอ้ย ท้าวเหนือเพิ่น กลางคืนมีแต่ลุกอยากมาเล่น ตื่นมาแล้วเอาขึ้นอู่มันหายแล้ว เอาลงมายิ้มอยู่ปุ้ยๆ แล้วบัดนี้อยากมาเล่น เล่นช่วงแรกก็นอนช่วง 2 ทุ่ม ก็ตื่นช่วง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มก็นอนอีกช่วงเที่ยงคืน ตื่นอีกทีช่วง 3 โมงเช้า เล่นแล้วบาดนี้ ตื่นมาเล่นแล้วบาดนี้ ตื่นมาก็มาเล่น จักว่าจั่งใดแหละ จะเล่นตามภาษาเพิ่นนั่นแหละเนาะ เด็กน้อย เบิ่งในมุ้งในหยังแล้วเบิ่งไปหั้นแหละ <laughs> ยิ้มหัวแล้วบาดเห็นมันตีงก็ได้ บ่ นี่ถามให้มันตีงแล้วก็ยิ้มบ่ หึ 2 เดือนได้พี่น้องเอ้ย แข้งขาเป็นมัดๆ อยู่ หำสิไปตีมวยบ่ อยากกะตุ้ยแก้มนี่หงายถ่วนหั่นติ บ่ กะตุ้ยแก้มหงายถ่วนเลยเนาะ เขาว่าตุ้ยแก้มนี่หงายถ่วนให้ละได้ เฮาบ่ย้านบ่ ไปตุ้ยแก้ม ตุ้ยแก้มหงายถ่วนเลยเด้ เอ๊ะ เห็นบ่ไผน่ะ หำเห็นบ่ หึ ไผน่ะ เห็นบ่ <laughs> แนมกล้อง เห็นอยู่น่ะไผน่ะ เห็นบ่ ไผกินนมน่ะ เห็นไกลเด้อพี่น้องเอ้ย ยกว่าไกลๆ นี่ก็ยังเห็น เห็นบ่ เห็นบ่ ไผกินนมน่ะ หึ มานำเด้อสิ เห็นมันเห็นหงพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ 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 ป้อนนม ยายแม่เพิ่นมาก็สิไปเฮ็ดแนวกินแหละเนาะ ตึม อยู่เถียงนาคือเก่า เป็นตาซังแท้ บ่ <laughs> พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม ลาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ่าวลุงไว้ บ๊ายบาย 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 บ่บ๊ายบายนำเลย